โรงพักเก่าสรรพยา จังหวัดชัยนาท โรงพักเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย ถ้ามาเที่ยวตลาดสรรพยา แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวท่านใดพลาดชม โรงพักเก่าสรรพยา หรือโรงพักเก่า รศหนึ่งสองศูนย์ ซึ่งเป็นสถานีตำรวจภูธรสรรพยาหลังเดิม ตั้งอยู่บนที่ดินราชพัสดุ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศตะวันตก หมู่ที่สี่ ตำบลสรรพยา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท สร้างเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โดยมีพันตำรวจเอก พระยาสกลสรศิลป์ ผู้บังคับการมณฑลนครสวรรค์ และพระยาศรีสิทธิกรรม เป็นนายอำเภอสรรพยา มีลักษณะเป็นอาคารทรงปั้นหยา ชั้นเดียว มีมุกหน้า เสาไม้เต็ง ฝาไม้กระยาเลย พื้นไม้ตะแบก มุงกระเบื้อง มีสามห้อง มีเนื้อที่ใช้สอยประมาณหนึ่งไร่เศษ ถือว่าเป็นโรงพักที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศ แต่เนื่องจากที่ตั้งเดิม ประสบอุทกภัยบ่อยครั้ง ต่อมาจึงได้ย้ายไปอยู่รวมกับหน่วยงานราชการอื่นๆ ในศูนย์ราชการอำเภอสรรพยา ปัจจุบันโรงพักเก่าสรรพยา เป็นสถานที่แสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เพื่อให้คนรุ่นใหม่และนักท่องเที่ยวได้เข้าชมและศึกษา และได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยคณะกรรมการได้คัดเลือกอาคารที่ทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรม ที่ได้รับการบำรุงรักษาและอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ไม่เสียค่าเข้าชม มาเที่ยวโรงพักเก่าสรรพยาแล้ว อย่าลืมแวะกินข้าวแดงที่ร้านเจ๊โหนก ในตลาดสรรพยาอยู่ใกล้ๆโรงพักด้วยนะครับ เพื่อให้ได้บรรยากาศคุกคุกคุกเงอ